ทาง พออภัยนะครับแม่ประเวศ ลีทองดี พร้อมด้วยลูกนะครับคือน้องสวยแล้วก็เสียเล่นนะครับ ได้นำดินมาร่วมกับ เอากสินี้ พิธีถวายนะครับถวายดิน แก่ วัดกรนะครับ ถวายดินแก่วัด
รถคันไหนที่จอดได้ที่แล้วก็ดับเครื่องเด้อเพิ่งสลาใหญ่เด้อ รถคันไหนที่ จอดได้ที่ได้ทางเรียบร้อย จะเดินพร เพิ่งสลาละห่วงพิธี บูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันทุกท่านนะ อิมินา สกาเรนะ ตังพุทธเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
เชิญชวนท่านทั้งหลายได้น้อมนำกล่าวคำถวายณโอกาสนี้โดยพร้อมกัน พลโตเทวสังคายโยดูก่อนตัวยเทพดาเจ้าทั้งหลายเอ๋ยที่สิงสถิตณที่ต่างๆกันด้วยเทวาพระภูมิเจ้าที่เทพพรหมผู้สำเร็จปกปักรักษาคุ้มครองภูมิสถานณศูนย์ปฏิบัติธรรมวิสุทธาจารย์ณโอกาสนี้ศรัทธาเจ้าภาพคุณโยมอำไพคุณโยมประเวศลีทองดีพร้อมนะ ผู้ที่ทำงานร่วมกันทุกๆท่านในหน่วยสายงานนำคาราวาน รถดินนำดินมาถวายณศูนย์ปฏิบัติธรรมตรงนี้ ดังนั้นจึงขออัญเชิญท่านทั้งหลายจงลงมาที่คณะศรัทธาเจ้าภาพจะได้น้อมนำถวายณโอกาสนี้ แล้วดลบันดาลให้ทุกท่านประสบสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อประกอบกิจการงานใดๆก็ขอให้สำเร็จสิทธิจิตจังกิจลุได้ดังประสงค์เถิดนาสิทธิกัมมังการงานใดตั้งใจบำรุงพดุงไว้การงานนั้นขอให้สำเร็จพันๆเถิดนาสิทธิเตโชชโยนิจจังเดชให้เรืองปรากฏมีผู้ใดคิดคดทรยศปองร้ายจงหลั่งไหลหล่อล้นดังหนึ่งท่อทานเขาจะได้สิงสุดเลยนาสัพพสิทธิ ภวันตุเตขอความปรารถนาของท่านสัพพสิทธิภวันตุเมขอความปรารถนาของเรา ภะคะวะโต สัมพุทธัสสะ นะโม ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุทินัง วัตเมธานัง อาสวะขยาวะหัง โหตุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ยินดีในทาน การให้ของประสงค์ จงทุกประการ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งดิน ได้น้อมนำมาแล้ว น้อมนำถวาย เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ณศูนย์ปฏิบัติธรรม แห่งนี้ ขออานิสงส์ แห่งการถวายดิน น้อมนำมานี้ จงเป็นสุข ความเจริญ ความสำเร็จ ความสมหวังเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติทั้งหลาย ผู้ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี และญาติทั้งหลาย ปิยชนทั้งหลาย บรรพชนทั้งหลาย ผู้ล่วงลับไปแล้ว เจ้าบุญนายคุณ เจ้ากรรมนายเวร พระภูมิเจ้าที่ เทวดาทุกหมู่เหล่า สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทุกท่วนหน้า สิ้นกาลละนานเทิน สาธุ
เพราะว่าเป็นภาษาธรรม ภาษาบาลีพร้อมกัน ยะถาวาริวหา
ปูรา ปะริ
ปูเรนติ
สาคะรัง
เอวะเมวะอิโตทิน ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา วิวัช